สวัสดีครับนายแพทย์โกลเหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ สุดสัปดาห์เนาะก่อนหยุดไปเที่ยวกันนะครับ ก็ขออนุญาต เอา Q แอนด์ เอ นะครับที่ได้คุยกับคนไข้นะครับมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกัน คือ คนไข้มีปัญหาเรื่องจมูกแดงนะครับ หลังจากที่เสริมจมูกมาแล้วนาน ห้า ปี มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วทำยังไงดีนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า delay inflammatory response evoked in nasal alloplastic implant พูดซะยาวเลยนะครับ ก็คือคนไข้มีปัญหาหลังเสริม จมูกไปนานๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของพวกเราด้วย นะครับ ดูโลโก้สีน้ำตาลทองนี่เป็นสำคัญนะครับ ก็จมูกบวมแดงหลังเสริมจมูกนะครับ คือถ้ามันเกิดใน สามสี่ วันแรก ในอาทิตย์แรก สอง อาทิตย์แรก หรือในเดือนแรกเนี่ย เราเข้าใจได้ว่ามันเป็น surgical site infection นะครับ ศัพท์แพทย์เรียกว่า เอส เอส ไอ surgical site infection คือภายใน สามสิบ วันหลังผ่าตัด พวกเนี้ยมักจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัด เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อนะครับเนาะ แต่อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยประมาณ ห้า ปี เจ็ด ปีนะครับ อยู่ๆก็บวมแดง บางรายก็ สิบ กว่าปีก็มีนะครับ อยู่ๆก็บวมแดงขึ้นมานะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า delay inflammatory reaction นะครับ หรือ ดี ไอ อาร์ นะครับ delay inflammatory reaction reaction แปลว่าปฏิกิริยานะครับ inflammatory คือการอักเสบ delay คือเกิดภายหลังนะครับ inflammatory ที่แปลว่าการอักเสบเนี่ยคนละเรื่องกับการติดเชื้อนะครับ คือการอักเสบคือเซลล์ ที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายในทำงานนะครับ ตัวที่กระตุ้น อาจจะเป็นสารอะไรก็ได้นะครับ รวมทั้งเชื้อโรคด้วยนะครับ โอเคไหมครับ แต่ถ้าการติดเชื้อเนี่ยเป็นการอักเสบที่มีเชื้อโรคเป็นต้นเหตุ โอเคไหม แต่ถ้าการอักเสบเฉยๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็ได้ โอเคเนาะ ก็จริงๆเนี่ยมันเจอได้น้อยนะครับเนาะ แต่หลังๆเนี่ย ในยุคหลังๆเนี่ยมันเจอได้มากขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สาเหตุของการบวมแดงมีอะไรบ้างนะครับ ตัดไม่ได้ก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะครับเนาะคำถามคืออยู่ๆดีๆห้าปีมันจะมาติดเชื้ออะไรตอนนี้นะครับ จริงๆบางทีเชื้อมันไม่ได้ติดมาจากจมูกโดยตรง อาจจะมีแผลบริเวณศีรษะนะครับ หรือบริเวณอื่นในร่างกายนะครับ แล้วมัน อ่าเขาเรียก hemo hematospreading คือประมาณทางกระแสเลือดนะครับ แล้วมาเกาะกับซิลิโคน และทำให้เกิดการอักเสบได้อ่อนๆนะครับ ก็เจอได้บ้างนะครับเนาะ หรือที่สองเนี่ย คนไข้มีประวัติของ trauma ก็คือประวัติอุบัติเหตุ เช่น มีการกระแทก นะครับ จากอุบัติเหตุที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะครับทำให้ทำให้เกิดอาการอักเสบ นะครับ และอาจจะตามมาด้วยการติดเชื้อในอนาคต ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ หรือแม้กระทั่งทำฟันนะครับ ทำฟันเนี่ย คำถามคือมันติดเชื้อได้ยังไงนะครับ การถอนฟันเนี่ยทำให้มีแบคทีเรียอยู่ในกระแสเลือด อยู่แวบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะถูกกำจัดออกไปจากร่างกาย แต่ว่าตอนที่มันแวบหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมาเกาะ ที่ชิ้นซิลิโคนนะครับ แล้วทำให้เกิดการเจริญงอกงาม เกิดการอักเสบ ติดเชื้อได้นะครับ ซึ่งก็เจอได้เหมือนกันนะครับ งั้นก็ต้องสร้างประวัติคู่กัน และข้อที่สี่อันนี้ทีเด็ดที่สุดแล้วนะครับก็มีคนไข้ผมหลายๆคนเนาะ เจอนะครับก็คือ วัคฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหานะครับโดยเฉพาะวัคซีนโควิดนะครับสองศูนย์หนึ่งเก้า เป็นต้นมานะครับที่มีการฉีดวัคซีนเนี่ย คนไข้แพ้ สิ่งที่ใส่เข้าไปในร่างกายเยอะมากขึ้นนะครับอย่างมีความ แตกต่างอย่างมีสถิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ฟิลเลอร์ ฉีดมาแล้วแพ้ฟิลเลอร์จากวัคซีนที่ฉีดหรือแม้กระทั่งจมูกก็ตามนะครับซึ่งเราอาจจะพิสูจน์ไม่ได้โดยตรง แต่มันพบมากขึ้นนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันในอดีตเป็นต้นนะครับเนาะงั้นวัคซีนโควิดก็มีทั้งข้อดีนะครับแต่ว่าข้อที่ควรระวังก็ตามที่บอกนี้นะครับ คำถามคืออันไหนซีเรียสที่สุดนะครับ คือการติดเชื้องั้นหน้าที่ของคุณหมอนะครับถ้าคนไข้มีอาการเจ็บจมูกนะครับ ห้าปีเจ็ดปีหรือสิบปีแล้วเนี่ยแล้วก็มาเจอคุณหมอเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเราจะต้องแยกคือ มันเกิดการอักเสบติดเชื้อหรือเปล่านะครับถ้าใช่ก็ต้องให้การรักษานะครับ การรักษาคือนะครับส่วนใหญ่มันไม่ต้องถอดจมูกเนาะส่วนใหญ่ก็ ให้ยาต้านการอักเสบนะครับร่วมกับยาฆ่าเชื้อสองอย่างเนี่ยอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยหายดีโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ถ้ามันไม่หายนะครับอาจต้องพิจารณาถอดจมูกออกนะครับซึ่งก็ ถ้ามันมีแคปซูลหรือมีพังผืดหรือมีหินปูนก็ต้องเอาออกเท่าที่ออกได้นะครับ ทีนี้ที่ต้องเน้นอีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันเป็นการติดเชื้อนะครับสิ่งที่คุณหมอจะต้องแยกนะครับก็คือว่า มันมีรูทะลุหรือเปล่านะครับผมเจอรายหนึ่งนะครับหลาย หลายปีแล้วนะครับเนาะคนไข้ทำมาจากที่อื่นนะครับแล้วก็มีรูทะลุตรงมุมเนี้ย ในรูจมูกซอกนิดเดียวรูเท่าเท่าเข็มมีน้ำเหลืองซึมออกมา เป็นเป็นหายๆนะครับเนื่องจากน้ำเหลืองมันซึมออกมาได้เนี่ยนะครับมันเลยไม่ได้อักเสบบวมหรือลุกลามมาก นะครับหรือในบางรายนะครับมีการอักเสบนะครับเป็นฝี ขออนุญาตนะครับขึ้นตรงหัวตาตรงนี้เลย คนไข้มาเจอเรานะครับเนาะ ฝีมันจะแตกออกตรงนี้แล้วนะครับด้านข้าง ทำมา ไม่ถึงปีนะครับแต่ว่าแต่ว่าเกินเกิน หนึ่งถึงสอง เดือน ก็ต้องมาถอดจมูกออกนะครับเนาะแล้วก็ล้างโพรงให้สะอาด นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณหมอคือต้องแยกก่อนว่าการอักเสบติดเชื้อเนี่ย แผลจมูกเนี่ยมันไม่ได้เปิดนะถ้าเปิดเนี่ยไม่ต้อง กินยาแก้อักเสบแล้วครับถอดเลย ให้เร็วที่สุดนะครับพักไว้ก่อนเป็นต้นนะครับเนาะประมาณนี้ นะครับเนาะงั้น try conservative ในรายที่ try ได้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ผ่าตัดเอาจมูกออกก่อนเลยนะครับ โอเค ที่เราไปฟังก็ไม่ต้องกลัวนะครับโอกาสอย่างที่บอกอะ ดี ไอ อาร์ เนี่ย delay inflammatory reaction เนี่ยมันเกิดน้อยมากๆนะครับเจอได้ไม่บ่อยเลยนะครับเนาะมันอาจจะเยอะขึ้นเพราะมีโควิดวัคซีนหรือวัคซีนตัวอื่นเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้มากแบบโอ้โหเป็นหลายสิบหลายร้อยเท่านะครับแต่มันเจอถี่ขึ้นงั้นการทำจมูกปกติก็ยังสวยได้นะครับเนาะเป็นปกติได้ไม่ต้องกังวลเพียงแต่แต่ว่าถ้ามีเรื่องพวกเนี้ยมาเจอคุณหมอเขาหน่อย เนาะก็ขออนุญาตเอาเคส rhino สวยๆจมูกสวยๆมาให้ดูกัน open นะครับเนาะในฝรั่งเนาะ มี hump เนาะจมูกงุ้มลงล่างก็งุ้มก็หาย hump ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีการตอกฐานจมูกร่วมด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งเคสทำจมูกใหม่แก้ใหม่ก็เรียบร้อยดีสวยงามนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร สวยงาม สวยงาม สวยงามทุกมุมนะครับ สวยงาม โอเคโอเคเนาะ สรุปก็คือถ้าจมูกแดงนะครับ หลังจากเสริมไปแล้ว ห้าหก ปีนะครับเนาะ เราควรจะระวังอะไรดีนะครับเนาะก็ศัพท์แพทย์เขาเรียกว่า delay inflammatory reaction นะครับ ซึ่งเจอได้นะครับเนาะแต่ว่าน้อยไม่ได้เจอบ่อยนะครับแล้วก็มาเจอคุณหมอซะคุณหมอเขาจะแยกมันเป็นการติดเชื้อหรือไม่ใช่ ถ้าเป็นการติดเชื้อใช่ไหมครับ แล้วเป็นแผลปิดใช่ไหมครับไม่ได้มีแผลรูทะลุหรือมีน้ำหนองไหลอะไรเนี่ยกินยาแก้อักเสบนะครับกินยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็เอาอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ นะครับแต่ถ้ามีรูทะลุแล้วนะครับมีปัญหานะครับแล้วนะครับบวมแดงเบลอเทอร์เลยเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาการผ่าตัด ถอดซิลิโคนออกพักไว้ก่อน นะครับแล้วมีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังว่าถ้าถอดพักจมูกแล้วเมื่อไหร่ใส่ได้ นะครับโอเคเนาะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้พวกเราด้วยนะครับหนึ่งช้อนต่อวันก็บำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ สองถึงสาม ช้อนต่อวันก็บำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับแล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ